ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมทุกวันนี้นะครับทำไมแบตมือถือของเราถึงเสื่อมง่ายนะครับแบตเตอรี่ของเราถึงเสื่อมง่ายเสื่อมบ่อยนะครับวันนี้เราจะมีวิธีนะครับมาบอกนะครับจะมีเคล็ดลับมาบอกว่าเราควรใช้งานมือถือยังไงนะครับจะช่วยให้ถนอมแบตเตอรี่ของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ปัจจัยหลักๆเลยนะครับที่มือถือของเรานะครับแบตบวมแบตเสื่อมนะครับเกิดจากความร้อนนั่นเองนะครับความร้อนนะครับความร้อนจะ กระจายอยู่ทั่วตัวแบตนะครับจะกระจายอยู่ทั่วตัวแบตนะครับเมื่อมีความร้อนนะครับอาจจะร้อนจากการที่เราไปตากแดดนะครับทำยังไงได้ ทำยังไงก็ได้ให้เครื่องเกิดความร้อนนะครับความร้อนที่แผ่ลงมานะครับทำให้ เกิดปฏิกิริยากับแบตเตอรี่นะครับมันก็จะทำให้แบตเสื่อมง่ายนะครับบางคนชอบทิ้งไว้ในรถตอนกลางกลางวันนะครับรถตากแดดทิ้งไว้ในรถอันนั้นก็อันตรายเช่นเดียวกันนะครับ ก็ความร้อนเกิดจากการที่แบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับหรือเกิดจาก ตัวเครื่องชำรุดนะครับช็อตนะครับตกน้ำนะครับไม่ไปล้างเครื่องนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันช็อตนะครับช็อตแล้วมันกินแบตนะครับกินแบตแล้วแบตทำงานหนักนะครับแบตเตอรี่ก็ร้อนนะครับพอแบตร้อนนะครับไส้ของแบตเตอรี่ก็เสื่อมนะครับมันก็จะเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยจนเหลือน้อยนะครับก็จะทำให้ต้องชาร์จอย่างเดียวนะครับถอดสายชาร์จปุ๊บนะครับเครื่องดับอันนั่นแหละครับแบตคุณเสื่อมแล้วนะครับต้องเปลี่ยนแบตใหม่นะครับก็ความร้อนทำให้แบตเตอรี่เสื่อมง่ายนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับความร้อนทำให้แบตเตอรี่เสื่อมง่ายอย่าชาร์จไปเล่นไปนะครับอย่าปล่อยให้เครื่องอยู่ในที่ร้อนนะครับก็ปิดเครื่องบ้างพักเครื่องบ้างนะครับก็จะช่วยให้ แบตเตอรี่ของเราอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราหยิบมาฝากเพื่อนๆนะครับก็ลองเอาคลิปนี้ไปทำตามดูนะครับถ้ามีข้อสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ